สวัสดีจ้าเพื่อนๆ รถติดมากออกจากบ้านมา ตั้งแต่9 โมง เพิ่งจะถึงท่าน้ำ
หยิบได้ค่ะ
อ๋อ
วางเลยค่ะวาง วางแล้วก็หยิบได้ไม่เป็นไร
อ๋อไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่คะ
ค่าเรือ4 บาท
<laughs> ค่ะไม่ได้มาตั้งนานแล้วค่ะ <chuckles> รถติดมากเพื่อนๆติดจนแบบ <coughs> ออกจาก <coughs> ออกจากบ้านตั้งแต่9 โมงค่ะ ตั้งแต่9 โมง เพิ่งจะมาถึงท่าน้ำค่ะ รอ เรือข้ามฟากไปฝั่งโน้นค่ะคิดดูไม่ได้มาตั้งนานตั้งแต่ ค่า ข้ามเรือไปฝั่งโน้นนะตั้งแต่3 บาทนะนี่4 บาทค่ะ ก็เลยเออ ได้มาแล้วค่ะ มาทำคลิปนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆ ให้ชมเรือเขายังไม่ได้เปิดนี่ไง เขายังไม่ได้เปิดให้ไปค่ะ เขากั้นไว้ เขากั้นไว้ มาให้เพื่อนๆดู ตั้งโทรศัพท์ก็เอียงด้วยนะเนี่ย พอดีวันนี้ออกมา ซื้อผ้ากาวซื้อซิปค่ะ ถ้าซื้อน้อยๆก็ซื้อแถว แถวบ้านนี่แหละค่ะแต่ว่าถ้าซื้อเยอะๆก็จะ ออกมานี่ค่ะ โอ้แต่ ที่เคยมารถไม่เคยติดอย่างงี้ค่ะนี่ติดมากๆเลย เฮ้ย นั่งรถจนเหนื่อยเลยเพื่อนๆ นั่งรถจนเหนื่อยเลย ไม่ทราบว่าจะพูดอะไรให้เพื่อนๆฟังเนาะ ก็ให้เพื่อนๆมองเรือเนาะ มองเรือ เขายังไม่ได้เปิดให้ข้ามฟากค่ะเขากั้นเชือกไว้ค่ะ โอ้ย มายืนอยู่ตรงนี้พอเห็นคลื่นก็เวียนหัวเหมือนกันเด้อ ได้ออกมาแล้วได้ออกมาแล้วก็มาทำคลิปหน่อยนึง มาเดินท่าดินแดงด้วยกันเนาะ มาเดินท่าดินแดงด้วยกันเนาะเพื่อนๆเรือลากจูงมาแล้วนู่น เรือลากจูง เรือลากจูงแป๊บๆอยู่นู่นค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าท่าน้ำดินแดงค่ะ นั่งรถจากบ้านแม่ติ๊กมา แล้วก็ มาข้ามตรงนี้ค่ะ เนี่ยมาข้ามตรงนี้ ค่ะมาข้าม รถไปจอดตรงทางข้ามมานี่แหละค่ะ นั่งรถจากบ้านแม่ติ๊กมา20 บาทค่ะ ปอนั่งปอ20ค่ะ แต่ว่า แม่ติ๊กก็ต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์ออกมา นั่งวินมอเตอร์ไซค์ออกมา20 บาทอีกค่ะออกมานั่งตรง ป้ายรถเมล์คู่ในค่ะ ป้ายรถเมล์คู่ในรถสาย20ก็จะมาจาก รถ สาย20ก็จะมาจาก เจดีค่ะ ก็จะมาจากเจดีแล้วก็มาสุดสายที่ ท่าน้ำค่ะแล้ว มาจากสุดสายจากท่าน้ำเพราะมาสุดสายท่าน้ำค่ะ จากท่าน้ำก็ไปสุดสายที่ เจดีค่ะ ก็ปกติแล้วถ้าไม่มีธุระ ที่จะแวะเองนะแม่ติ๊กก็จะนั่งสาย20ค่ะไปลง แถวๆบ้านเลยแต่ทีนี้ไม่ได้ต้องกลับมาที่เดิมค่ะ เดี๋ยวจะข้ามฟากคันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวแม่ติ๊กก็ต้อง ซื้อของเสร็จก็เดินมา ข้ามเรือตรงนี้ที่เดิมมานั่งสาย20ค่ะเพราะว่าวันนี้ก็จะเสร็จซื้อของเสร็จก็จะแวะไปที่ จะแวะไป ทำธุระต่อค่ะ ถ้าไม่มีที่จะออกไปทำ ธุระยาวๆนะฮะ จะออกไปทำธุระยาวๆแม่ติ๊กก็จะไม่ออกจากบ้านค่ะแต่ถ้าออกมาแล้วก็จะทำให้เสร็จค่ะ ก็วันนี้ออกมาแล้วก็จะไปเสีย เดี๋ยวซื้อของเสร็จก็จะไป เขาเปิดแล้วค่ะ เขาเปิดให้ข้ามแล้วค่ะ เดี๋ยวข้ามฟากไปด้วยกันเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวข้ามฟากไปด้วยกันไปเดินสำเพ็ง ไปเดินสำเพ็งพาหุรัดด้วยกัน ไปด้วยกันค่ะ หาแว่นตา หาแว่นตาที่ตัดก็ไม่เจอก็เลยมาได้แว่นตาที่ซื้อ <laughs> มาข้ามเรือด้วยกัน โอ้โหแต่เผอิญเอาหมวกมาด้วยค่ะ <laughs> โยกเยกโยกเยก ค่ะ อันโน้นเรือลากจูงค่ะโอ้ก็ไวนะเรือที่เอ็นอยู่ตรงนู้นนี่มาถึงนี่ก็ไวอยู่เด้อ ข้ามไปด้วยกันค่ะไปเดิน ไปเดินด้วยกันเพื่อนๆ แล้วเราก็ข้ามไปฝั่งโน้นด้วยกัน ไปเดินด้วยกันเนาะ แค่นี้เด้อเพื่อนๆเจอ